แม่เพ็ญจะบอกข่าวค่ะเพื่อนๆข่าวที่แม่เพ็ญรออยู่ก็คือ รอคำตอบจากอดีตสามี สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้แม่เพ็ญมีนัดก็เลยรีบทำงานบ้าน ของตัวเองแล้วก็จะไปทำงานบ้านข้างนอกค่ะแม่เพ็ญก็เลย รีบนิดนึงเพื่อที่จะเสร็จทันเวลาค่ะ แม่เพ็ญเก็บข้าวเก็บของเสร็จแล้วก็ต้มน้ำแล้วตั้งเอาไว้ให้มันเย็นเก็บไว้ดื่มค่ะเพราะว่าแม่เพ็ญดื่มน้ำจากก๊อกและปวดค่ะ แล้วก็ จัดอาหารให้พ่อให้แม่บรรพบุรุษ แล้ว อาหารและเครื่องดื่มมาขึ้นหิ้ง ให้น้องจูลี่ แม่เพ็ญก็จะทำอยู่อย่างนี้แหละค่ะประจำ ทุกวันค่ะเพื่อนๆ เอาเครื่องดื่มและอาหารขึ้นหิ้งเสร็จแล้วแม่เพ็ญก็ ทำความสะอาดบ้านค่ะ ทำอย่างไวเลยค่ะเพื่อนๆใกล้จะถึงเวลาแล้วค่ะ น้ำในกระมังตั้งแต่วันลอยกระทงค่ะเพื่อนๆแข็งหมดเลยค่ะเป็นน้ำแข็งเดี๋ยวให้ดูค่ะ <laughs> นี่ มันไม่ใช่น้ำอีกแล้วค่ะเพื่อนๆน้ำแต่แข็งปึ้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 ง <laughs> ทุบให้ดู เททิ้ง น้ำแข็งค่ะน้ำแข็งใส ทำน้ำแข็งใสได้เลยค่ะเพื่อนๆตู้เย็นที่นี่ใหญ่มาก ทิ้งไว้อย่างนี้ค่ะเดี๋ยวมันก็ละลาย แป๊บเดียวก็ละลาย แม่เพ็ญก็เสร็จที่บ้านแล้วค่ะเพื่อนๆ แม่เพ็ญเสร็จที่บ้านแล้วก็จะไปหาคุณตา ที่ เคยไปทำความสะอาดให้แกนะคะ ผ้าพันคอผืนนี้มันยาวมากเลย เดี๋ยวแม่เพ็ญจะต้อง คืนขึ้นละ <laughs> เดี๋ยวต้องหาถุงมือก่อนค่ะ เพราะว่าหิมะตกตอนนี้หนาวแล้วค่ะเพื่อนๆหนาวมากๆ ผมเผ้า ผมก็เปียกค่ะเพราะว่าสระผมเมื่อกี้ ไปค่ะเพื่อนๆ โอ้หิมะค่ะหิมะ อุ้ยเต็มเลย เดี๋ยวต้องเดินอย่างระวังเลยครับเพื่อนๆเพราะว่าไม่ค่อยได้ออกมาข้างนอก เดี๋ยวต้องไปซื้อของให้คุณตาด้วยแกบอกให้ซื้อหนังสือพิมพ์ แล้วก็ผลไม้มาให้แกหน่อย แล้วหิมะตกอย่างเงี้ยแกไม่ออกหรอกค่ะเพราะว่ามัน เดินยาก แกใช้นั่นน่ะรถเข็น แล้วมันติดหิมะ ดูหิมะสิครับเพื่อนๆเต็มเลย แต่ก็ยังไม่เยอะ <laughs> หอบข้าวหอบของมาด้วยค่ะเพื่อนๆเส้นทางไปหาคุณตาค่ะ เข้ามาข้างในแล้วค่ะเพื่อนๆอุ้ย เดิน น้ำหนาวอ่ะ เหงื่อออกเลยค่ะ <laughs> เดินไวเพราะว่า ออกมาสายนิดนึง มัวแต่ทำความสะอาดบ้านตัวเอง ก็เลยออกมาสายนิดนึงค่ะ <laughs> ถึงแล้วค่ะถึงห้องแล้ว ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆเวลาไปไวมากเลยค่ะ ทุกครั้งที่แม่เพ็ญไปทำความสะอาดบ้านคุณตา แกจะซื้อเค้กมาไว้ชิ้นหนึ่งค่ะ แล้วก็ตามไปด้วยกาแฟแล้วก็โค้กค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆได้กลับบ้านแล้ว รีบใหญ่เลยเพราะว่ามีนัดค่ะมีคนมารอ นั่นก็คือลูกสาวค่ะ ไปค่ะออกไป หาหิมะกันต่อ เพราะว่าไม่เป็นเลทครึ่งชั่วโมงค่ะเพื่อนๆโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยถนนถนนถนน เลทครึ่งชั่วโมงแล้วลูกสาวมาแล้ว แล้วก็ น้อง อีกคนหนึ่งเข้ามาด้วยบอกให้เข้าไปร้านกาแฟไปอุ่นตัวเพราะว่า ออกมาข้างนอกแล้วมันหนาว ก็บอกว่าให้โทรไปหานะเสร็จแล้วก็ให้โทรไปหาเขาก็อยู่ข้างๆบ้านแม่เพนนะคะเพื่อนๆมีนัดมีนัดมีนัดจะได้เจอกับลูกสาวมีลูกสาว คนเดียวแล้วตอนนี้จะต้องดูแล และให้ความรักให้ความอบอุ่น เท่าที่แม่ทำได้ค่ะเพื่อนๆ <laughs> มีลูกสาวคนเดียว ข่าวที่แม่เพนรออยู่ก็คือ รอคำตอบจากอดีตสามีว่าเขาติดต่อได้ไหมหรือว่ายังไง ได้คำตอบแล้วค่ะอดีตสามีบอกว่าเขาเพิ่งจะเผาไปเมื่อวานนี้เองโอ้โหคือแม่เพนนี่รอใจจดใจจ่อทุกวันเลยค่ะแกก็บอกว่ารอเหมือนกันรอทุกวันเหมือนกัน ทีนี้เราก็ได้คุยกัน อยู่พักหนึ่ง พอเราเริ่มคุยกันแล้วแกก็เริ่มพูดเรื่องเก่าๆอีกค่ะเพื่อนๆแม่เพนบอกว่าไม่มีเวลา จะรีบไป <laughs> เพราะว่าถ้าแก กำเริบเรื่องเก่าๆแล้วมันไม่หยุด มันไม่เสร็จไม่สิ้นสักที แม่เพนก็เลยตัดไปค่ะ แม่เพ็ญบอกว่า อย่าไปโทษคนอื่นเลยสถานการณ์ของทุกคนมันไม่เหมือนกันเล็กอย่างหนึ่งเรื่องมันผ่านไปแล้วแล้วลูกก็ ไปแล้ว ลูกไปแล้วแต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะทำใจได้นะคะเพื่อนๆทำใจยังไม่ได้ มันต้องใช้เวลา แต่อย่างน้อยคำตอบที่สำคัญก็ได้แล้วก็คือ เขาเผาเมื่อวาน เสียดายค่ะที่ไม่ได้ไปเผาแต่เราก็ ร้องไห้ทั้งคู่ค่ะเพื่อนๆเพราะว่าเราเป็นพ่อเป็นแม่เนาะ มันก็ใช้เวลากว่ามันจะผ่านไป โกยหิมะออกจากรถ ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆนี่จะรอ ลูกสาวอยู่ตรงนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามชม แล้วขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุก กำลังใจค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ น้องอยู่จนดึกเลยค่ะ หิว อยู่ตั้งแต่กี่โมงตอนกลางวันตอนนี้ก็เย็นแล้ว ทีนี้เราก็จะไปกินพิซซ่ากันค่ะ แขกค่ะแขกรับเชิญ ลูกสองคนนั่นเอง คนหนึ่งเดินหน้าคนหนึ่งเดินหลัง ได้พิซซ่าแล้วค่ะเพื่อนๆได้แล้วทีนี้ก็จะไปกินแล้วค่ะทีนี้ <laughs> ถ้าจะมาก็มาเลยไม่งั้นไม่ทันนะคะ <laughs> ทุกคนก็หิวก็ดีใจจะได้กิน เดินถือพิซซ่าแกว่ง <laughs> เดี๋ยวเลือดเมื่อนะ <laughs> เด็กส่งพิซซ่า <laughs> แขกรับเชิญค่ะเพื่อนๆนี่
ฮะ โอ้
แขกรับเชิญ YouTube น้องใหม่น้องใหม่ค่ะ ชานิดาไลฟ์สไตล์นะคะติดตามด้วยค่ะฝากเนื้อฝากตัว วันนี้ก็เป็นแขกรับเชิญเขาไม่เป็นวันนี้ค่ะ ลูกสาวแม่เพ็ญก็นั่งอยู่บนโซฟาค่ะแต่เขา ไม่ยอมออกกล้องค่ะ